สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆ อร่อยด้วยกับครัวแม่หงค่ะ วันนี้แม่หงจะพาทำขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อน สูตรอีสานใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆกันเลยค่ะ และก็มีผักเหมือดเยอะๆ กินให้แซ่บๆกันไปเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแม่หงนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีปลาช่อนหนึ่งกิโลหนึ่งตัวตัดหัวไว้ทำต้มยำด้วยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าทั้งตัวทั้งน้ำนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมค่ะ พริกแดงเม็ดใหญ่นะคะ แกะเม็ดข้างในออกแล้วนำมาล้างนะคะ แล้วก็พริกเม็ดเล็กเพิ่มความเผ็ดค่ะ แต่เม็ดใหญ่นี้จะเพิ่มสีสันให้สีแดงสวยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ กระชาย สองร้อยกรัมค่ะ หั่นเป็นท่อนนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ ประมาณห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะห้าสิบกรัม แล้วก็ข่านะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หอมหัวแดงนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำน้ำเปล่าใส่หม้อตั้งไฟนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกเม็ดใหญ่ใช้กรรไกรตัดเป็นท่อนนะคะ พริกเผ็ดนะคะ แล้วก็กระชายค่ะ หอมหัวแดง กระเทียม ข่าตะไคร้ค่ะ เราจะต้มจนน้ำเดือดนะคะพอน้ำเดือดเราก็นำปลาลงไปต้มเลยค่ะ เราจะใส่น้ำให้ท่วมปลาแบบนี้นะคะ เราจะต้มจนกว่าปลาจะสุกเปื่อยดีนะคะ เราได้ต้มปลาไปได้สักพักนะคะ ปลาของเราก็เริ่มได้สุกนะคะ ปลาสุกก็จะเนื้อแตกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ตักออกมาเลยค่ะ พร้อมตักเครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ ออกมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะพักปลาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ระหว่างนั้นเราก็นำข่าตะไคร้กระชายต่างๆนะคะนำไปปั่นค่ะ หรือจะใช้วิธีโขลกยิ่งดีนะคะ จะได้หอมค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเนื้อปลา แม่หงก็แกะเนื้อปลาจนเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปปั่นรวมกับเครื่องเทศต่างๆค่ะ แม่หงก็จะปั่นประมาณนี้นะคะ ไม่ปั่นละเอียดมากเท่าไหร่นะคะต่อมาแล้วก็จะมากรองเอาน้ำต้มเครื่องต่างๆที่เราต้มปลานะคะ มากรองน้ำต้มปลาเราจะไม่ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ เราสามารถเติมน้ำได้ตามความชอบ ชอบเข้มข้นแล้วก็ไม่ต้องเติม ถ้าชอบแบบว่าไม่เข้มข้นเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ พอน้ำเดือดเราจะกรองปลาร้านะคะ ด้วยกระชอนค่ะ แล้วก็คนๆจนกว่าตัวปลาร้าจะเปื่อยดีจนหมดเหลือแต่ก้างนะคะ ต่อไปเราก็ตักน้ำต้มในหม้อนะคะ ไปผสมละลายกับเนื้อปลาพริกแกงที่เราปั่นไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงใส่ในหม้อเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวน้ำร้อนจะกระเด็นใส่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาติความเค็มของน้ำนะก่อนที่จะปรุงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำปลานะคะ เราเติมน้ำปลาไปสามทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลสองช้อนค่ะ เกลือหนึ่งช้อน ชูรสครึ่งช้อนค่ะ รสดีประมาณครึ่งช้อนค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ เราจะใส่แค่นี้ก่อนแล้วค่อยมาชิมดูค่ะ หลังจากชิมอีกรอบนะคะ แม่หงจะใส่เกลือลงไปอีกประมาณครึ่งช้อนค่ะ น้ำขนมจีนเราจะให้ออกรสเค็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลยนะคะ แม่หงจะใส่ลูกชิ้นปลาก้อนเล็กนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ก็ได้นะคะ ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ค่ะ ลูกชิ้นของเราก็เริ่มพองตัว เริ่มสุกแล้วนะคะ แม่หงก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จแล้วแม่หงก็จะนำต้นหอมผักชีหั่นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่สูตรของอีสานก็เขาก็จะใส่แบบนี้นะคะ ความเข้มข้นจะพอดีนะคะ จะไม่ข้นมากเกินไปค่ะ เพราะแม่หงจะไม่ชอบน้ำยาที่ข้นมากเกินไปค่ะ ชอบให้เป็นน้ำๆนะคะ เวลาเราราดกับขนมจีนนะคะ จะได้มีน้ำซดนะคะ ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟกับผักนะคะ มีมีถั่วกะหล่ำปีซอย แล้วก็ผักกาดดองนะคะ ผักเหมือดต่างๆก็จัดหาตามชอบได้เลยนะคะ สำหรับวิธีทำน้ำยาป่าปลาช่อนก็ทำไม่ยากเลยค่ะ เราทำหม้อใหญ่ๆไว้กินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ สุดท้ายแม่หงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆค่ะ ค่ะ หากสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ แม่หงยินดีตอบทุกคอมเมนต์ทุกคำถามค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ